ร้อง
อะไร
เฮียนี่ร้องดูดูเฮียนี่ร้อง
โอ้ยเหี้ยของแท้ไอ้เหี้ยของแท้เต็มระบบไอ้สัส
ดูเฮียนี่ร้อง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 ไอสัตว์กูวิ่งลูกกิ้งไอสัตว์ไอ้น้อง
โอ้ยเหี้ยบัตร เหี้ยบัตรลมจัดอ่ะดูดิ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 
ลมอะไร damage ยังไม่เข้าเลยสัตว์บอก damage บอกหมัดลมไอ้สัตว์
อย่าพี่เข้าใจหน่อยเอฟเค
ไหวปะเนี่ย
พี่ไม่ทัน
ไหวปะเนี่ยไอสัตว์บอก กูหมัดลมไอ้เหี้ยไหวเปล่า
go here we go พวกกู Yamardang ก็ช่างมึงลงเอาเวทีแก่งจากไหนก็อย่าได้คิดมันลองดีไม่งั้นมึงจมกองตีนวาย
ถ้าไม่โตหรือเปล่าอีอ้วน ซัด โอ้ย
เอ็ม ดี let's get it here we go here we go พวกกูวาย
เว้ย โง่ไอ้ที่เด็กกาก
เอ็ม ดีจักรพรรดิอันดับหนึ่งมาสาวสองไปตามกินในตอนกูซิ่งมันมาแต่งถ้าไม่พร้อมอย่าวัดแรงอ่ะอยู่มาจุดสูงสุดเขาเรียกกู Yamardang เกิดยังไงจะมีชีวิตก็บอกตรงนี้ให้เขามามอบมันไม่มีทางที่มึงจะรอดอย่าร้องเข้าไปทั่วทั้งที่ตัวเองยังเอาไม่รอดมึงควรจะคิดให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมา ไม่รู้เนี่ยเดินเปล่าแต่พี่น่าได้อาบก่อน
พี่พี่คอนพี่คอนไม่ต้องเล่นเลย
รอบคอบสูตรแดงกูเผาไม่ทำให้ทั้งแก๊งมึงแทบจะหมดเป็นแค่เศษกระดาษมึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟมึงยังไม่รู้ว่าเล่นกับใครจักรพรรดิอันดับหนึ่งมึงรู้ว่า
อุ้ย คลิปเฮียอะไรมึง
ดูกูอ่ะใครไปเล่นมึงไหวไอ้สัส
กูนั้นเป็นยังไงใครก็รู้กูอันตรายอ่ะคิดจะเล่นกับกูระวัง
ร้องอะไรวะ
ไม่รู้เนี่ย
พวกมึงก็อาจจะตายพวกมึงดีแค่ปากใจกูด่าจนหัว
ไม่รู้เนี่ยไม่ได้เปล่า
เฮ้ยสัตว์อยากโดนอยากโดนแบนเว้ยสัตว์ลองดูดเว้ยเฮ้ยรีบลงดิสดิเฮ้ย
โขนพวกมึงยืนแกล้งดับลับหลังมึงเก่งจริงอะต่อหน้ามึงแทบกราบเดี๋ยวมึงเจอแข้งหนักไม่มีทางที่กูจะยอมไม่ว่าจะเลือด Here we go here we go พวกกูยามา
สัตว์ตีแฟนเอาแอดลงดิเอาแอด ลงหัวดิสัตว์ขึ้นรถทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
แดงสู้กูเดือดดาดเดินกันมาเป็นทับแดง
ขึ้นรถทำเหี้ยอะไร เฮ้ยไอ้ร้องดูดไอ้
Here we go here we go มึงไม่มีทางจะได้แซ่บพวกกูยามาแดง
เหี้ยไอ้ร้องไอ้ขี้ร้อง ไอ้ขี้ร้องไอ้เด็กทารก
Here we go here we go พวกกูยามาแดงก็ช่างมึงลงเอาเวที
ไอ้เด็กเพิ่ง เกิดไอ้เหี้ย เล่นไม่เท่ากูไอ้สัตว์ ใครเขาจะเล่น mod เหมือนมึงไอ้เหี้ย
แค่แข่งจากไหนก็อย่าได้คิดมันลองดี
มึงเล่น mod ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะเล่นเหมือนมึงนะไอ้สัตว์มึงเปลี่ยน mindset ใหม่นะ
เอาดีหัวแก๊งดังทำงี้หรอไอ้เหี้ย
ไม่มึงเปลี่ยน mindset ใหม่เอาเอาหัวแก๊งดัง
มันไม่สนุกอ่ะ
เอาเหรอไม่ไม่ไม่มึงดูปะล่ะกูมีคลิปเอาเปล่า